แนะนำวิธีการล้างถังเครื่องซักผ้า ถังเดียวแบบไม่ต้องถอดถังครับ มันสามารถที่จะล้างได้ไหมโดยที่เราไม่ต้องถอดถังครับ มันสามารถล้างได้ครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับ ตัวนี้ เราเอาไขควงปากแบนครับ ค่อยแซะๆรอบๆนี้สามารถถอดออกมาได้แบบนี้ครับ อันนี้เราจะล้างแบบไม่ต้องถอดถังนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์10แต่ผมไม่มีน็อตเบอร์10ก็เลยไม่ได้ถอดออก ถามว่ามันถอดออกมันจะดีไหม ใบซักตัวนี้ถอดออกจะดีมากเลยครับล้างเนาะแต่ว่าผมไม่มีน็อตเบอร์10พอดีนี่ครับ แล้วก็ถอด ฟิลเตอร์ตัวกรองตัวนี้ออกครับนี่ครับ สิ่งสกปรก เดี๋ยวเราก็จะล้างกัน ผมจะใช้ซันไลต์ครับในการล้าง นี่ซันไลต์ นี่ ซันไลต์ เทลงไปแบบนี้เลยครับ ผมก็ล้างแบบนี้เลยครับนี่สกอตไบรท์ ขัดถูๆแบบนี้เลยครับตามถังแบบนี้เลย ถามว่ามัน สะอาดไหมมันก็สะอาดในระดับหนึ่งครับแต่มันก็จะไม่ดี เหมือนเราถอดถังออกมา ล้างข้างนอกจะดีกว่า ถามว่าล้างแบบนี้ได้ไหมล้างได้เหมือนกันครับ ถูถูถูเลยครับ นี่ก็ขัดถูถู ถ้าถอดจานซักออกมาล้างได้ก็ดีครับ เราก็ทำการขัดล้างประมาณนี้ครับ แล้วน้ำที่ขังอยู่เดี๋ยวเราก็จะปล่อยน้ำทิ้งครับ เราก็จะทำการปล่อยน้ำทิ้งครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดแปลง ตัวนี้เป็นบอร์ดแปลงไม่ใช่บอร์ดของมันครับ มันเสียแล้วอันนี้เอาบอร์ดแปลง เราก็จะทำการกดโหมดน้ำทิ้งครับ เราก็ทำการสตาร์ทเครื่องเลยปึ๊บ ออกยังครับ ก็จากการล้างเรียบร้อยแล้วครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางครับสำหรับคนที่ไม่ใช่ช่างนะ ก็สามารถล้างถังเครื่องซักผ้าแบบนี้ก็ได้ครับแต่ก็มันก็จะไม่สะอาดเท่าที่ควรเท่าไหร่แต่ว่ามันก็พอได้ครับพอใช้งานได้พอ ทำให้เครื่องสะอาดครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ